สวัสดีครับ วันนี้น้ำโค้กพาทัวร์พามาที่อุทัยธานีครั้งที่ 2 เพื่อสักการะและทานมื้อเช้าที่ศาลสมเด็จพระปฐมบรมชนกนาถ ตั้งอยู่ที่เขาสะแกกรัง โดยพระองค์เป็นพ่อของรัชกาลที่ 1 ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งเป็นรูปหล่อขนาด 2 เท่าของพระองค์จริงประทับบนแท่น โดยพระหัตถ์ซ้ายถือดาบ ส่วนพระหัตถ์ขวาวางบนพระเพลา และมีพระมาลาวางไว้บนฐานข้างขวานั่นเอง เดินไปอีก 400 เมตร เพื่อสูดโอโซนที่หมุดโลก ตั้งอยู่บนเขาสะแกกรัง มีลักษณะเป็นแท่งคอนกรีตทรงสี่เหลี่ยมรูปตัวยูคว่ำ ใช้เป็นกรอบค่อมทับจุดของที่ตั้งหมุดแผนที่สำหรับค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ ของกรมแผนที่ทหาร โดยเป็นหลักหมุดจุดที่ 2 จาก 3 หลักหมุดโลก ซึ่งบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่โล่ง วิวที่เห็นจากจุดนี้เป็นภาพมุมสูงของจังหวัดนั่นเอง แล้วผมก็ไปกันต่อ เพื่อสักการะที่วัดอุโบสถาราม หรือวัดโบสถ์มโนรม โดยเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2324 ริมแม่น้ำสะแกกรัง จัดเป็นศาสนสถานที่เก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอุทัยธานีมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในโบสถ์มีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง เกี่ยวกับพุทธประวัติ ฝีมือประณีตมากๆ ส่วนภายในวิหารเขียนเป็นภาพพระพุทธเจ้าเสด็จโปรด เทพยดาบนสวรรค์และองค์สังขาร ด้านบนฝาผนังเป็นพระสงฆ์สาวกชุมนุม ด้านนอกหน้าวิหารมีภาพวิถีชาวบ้าน ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วผมก็ไปสักการะและทานมื้อเที่ยงที่วัดจันทารามหรือวัดท่าซุง โดยเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะในอดีตบริเวณนี้เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำที่สำคัญ และมีการล่องซุง รวมถึงแพซุงต่างๆ ก็มักจะหยุดแวะที่หน้าวัด จึงมีชื่อเรียกกันอย่างคุ้นปากว่า วัดท่าซุงนั่นเอง โดยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ หลวงพ่อใหญ่ได้สร้างวิหารแก้ว ซึ่งมีความวิจิตรงดงาม และภายในยังประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ประดับประดาด้วยโมเสสสีขาว และกระจกสะท้อนกันไปมาวิบวับทั้งวิหารอีกด้วย แล้วผมก็มาพักรถและดื่มอะไรเย็นๆที่ อาณาจักรบ้อง โดยเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ตั้งแต่ทางเดินเข้าคาเฟ่กับเสาโทริอิสีแดง ประตูทางเข้าที่ปกคลุมด้วยต้นไผ่ ซึ่งเป็นการจำลองสถานที่หมู่บ้านญี่ปุ่นในเมืองฮอกไกโด มาไว้ที่อุทัยธานีเพียงแห่งเดียว แถมมีชุดกิโมโนแบบญี่ปุ่น ให้เช่าถ่ายรูป ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของคาเฟ่นั้น สวยงามเหมือนหลุดไปอยู่ในญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเดินถ่ายกันเพลินๆ นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟ และร้านอาหารไทยกับอาหารญี่ปุ่น อร่อยอร่อยอีกด้วย ก่อนเข้าที่พัก ผมก็มาทานมื้อเย็นที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ โดยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนของอุทัยธานี ตั้งอยู่ที่บ้านปางสวรรค์ สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บและชะลอการไหลของน้ำ ซึ่งไฮไลท์ของฝายแห่งนี้ อยู่ตรงที่เมื่อน้ำมีปริมาณมากจนเกินความจุของฝาย น้ำก็จะไหลเอ่อล้นข้ามสันฝายลงมาสู่ด้านล่าง จนกลายเป็นม่านน้ำตกขนาดย่อม ที่ไหลแรงท่ามกลางบรรยากาศอันร่มรื่น จากต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวชอุ่ม และภูเขาโอบล้อมเป็นฉากหลัง ทำให้เป็นภาพที่สวยงามแปลกตา เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และถ่ายรูปสวยๆ อีกด้วย อ้อ ถ้าเพื่อนๆต้องการม่านน้ำตกสวยๆ ก็ควรมาในช่วงฤดูฝน แล้วก็พอแค่นี้สำหรับอุทัยธานีครั้งที่ 2 ฝากช่วยกันกดติดตามและแสดงความคิดเห็น ขอบคุณมากๆนะครับ